พอแต่มาบังไก่ไก่
เห็นอีหยังอ่ะ จูบปากนะน้องอุ้ย
มันหยังเหรอละ
แม่ป้า
อ้าว
หัวงอก
โอ้ย ไปถ่วงให้หยังหัวงอกไปเบิ่งหน้ามันพูนมันผู้ใด
ถือชะตากับเด็กหน่อยผู้นี้แทบเบ็ด
มาขืนหันเท่านี่
อีขอท่าน
ว้าย
เหม็นกุย
บ่แม่นบ่แม่นขอทานล่ะ
ไปไก่มันได้ละ
ไปถามมึงไงล่ะ
ขอท่านบ่ได้เลยปากตัน
จับ
จะได้จะว่าห้ามไป
มาแล้ว
ได้นี่นั่น
ขอท่านเดี๋ยวนี้ไหม
ไอ้สงสัยสงคุณอยู่ดอกคือคือลูกมึงนี่แหละสีแดงแหม่มๆจังหน่อย
เดี๋ยวไปถามกันนะเดี๋ยวนี้
แม่นๆบ่ถามมึงดีๆกันนะล่ะ
อีหลาน้อย พอดีว่าพอมาตามหาผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์นะ อีหลาน้อยหูจักผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์บ่
หอมจันวติ หอมจันก็คือแม่ฉัน
เออ หูจักแม่โตแล้วเฮ้ย
มึงตัว ถามมึงดีๆล่ะ
ไอ้อ้วน เบ็ด มันเป็นลูกห้องบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
อย่าไปไกลมันเลยออกมา
บอลแมนค่ะ เบิ่ง
กูจะเป็นลูกอีหยังซักแบบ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 
เฮ้ยเป็นลมตีมขึ้นนาง
ลูกสัก
อีหลา
ไปอย่ามาจับลูกกู
ให้พอเดี๋ยวพ่อกับแม่หอมจันทร์ได้บ่
อย่ามาโอจูจีเฝ้าหนีไปหมองอื่น ไล่บนนี้ดาวบ่อยาก
เออ
สันดานพวกขี้ขโมย
อีขาขโมย
พ่อจ๋า พ่อจ๋าซอยแน่จ้าขอ
ฮะ ยังลูก
เขา
ขโมยติลูก
พ่อเป็นขโมยได้ล่ะ
บ่แม่นขโมย
ขโมยทางไหนอีก
อย่ามาไก่ร้านกูนะ
ขโมยขโมยขโมย
เกิดยังกับลูก
ขโมยขโมยขโมยเขาขโมย
จะได้จะมาห้ามเป็นขโมยเดี๋ยวนี้
เกิดยังกับ
โมแม่นขโมยได้ล่ะ
ขโมยมึงเป็นขโมยติฮะ
อย่า
ขโมยทางไหน
มึงเป็นขโมยติมึงเป็นขโมยติมึงเป็นขโมยติ
ลูกหลาน
มันไปขี่ขโมย
เป็นขโมยติ
อีกนี่
นี่บักนี่ขาขามัน
มึงเป็น
หัวหน้าหมู
อาแม่หัวหน้ามูบักนี่
หอมจันทร์
น่าจะมันคือห้างเพิงแท้
โอ้ยมันหนาวมาดิ
ป้าที่โทบอกกี่ขาสร้างหันกล้าเป็นขโมย ซุ่มสันดานโจรขึ้นกล้าบุกลูกขึ้นเฮือนกู มีแต่ซุ่มขี่ยาขี่ม้าตัวนี้ไหม
อ๋อบ่แม่นดอกนะ
มึงตายซะเถอะมึงตาย
ไม่อยากไม่อยาก
ได้ได้บ่แม่น
เฮีย
เรียก
เฮียใจเย็นๆก่อนเฮียพวกเขาบ่เป็นขโมยดอก
บ่เป็นขโมย บ่เป็นขโมยไม่เป็นผู้ใดกันนี่ฮะ
หอมจันทร์พระสมุจัก
มันบุกลูกขึ้นเฮือนเฮานี่
หอมจันทร์พระสมุจักเขาอยู่
หูจักได้จังไหนเจ้าไปคบค้าสมาคมคนขี่ทุกข์ขี่ยากจังสิได้ได้กันฮะ
น้ำลายเต็มหน้ากูเลย
หอมจันทร์ขอเวลาคุยกับเขาจักหานาทีเลยบ่จ้ะ
บ่ได้ดอก
บ่ได้ สิมาคุยหานาทีหกนาทีอย่างบ่ให้คุย
อย่าไปให้คุยด้วยค่ะ
หาที่รัก บีจ๋า
ฮะ
ฮะ
ไม่หอดดี
อืม บีกับบี กูที่ตายนะเข้ามาบีขานี่ละ
กูจะบีถอแต่นี่กูยังกินบ่อิ่ม
เข้ามาบีภาษาอีสานแปลว่าแบงเคิงเด้
เออ แบ่งให้กูเลยเด้อ
ที่จะได้กระไดใหญ่เฮาสองคนได้ไปออกโหนกระแสกับพ่อ บอกกับเขา คุยกับเขา เฮียบอกว่าอย่างดอก
อืม
เอาขึ้นไปแต่หนาวครับหนาวเนี่ยฮะ
โอ้ เออแม่
หนาวยังหนาวยัง
จ๋า
หนาวยังฮะ
แล้วเฮีย
สั้นโดดโดดโดดอยู่ปากข้านี่ปากข้านี่ปากข้านี่
แล้ว
กูน่าคือปัญหาตะเกีย
แห้งหนาวแห้งปวด
ไป ลูกของเฮาฝ่าไปเที่ยวงานกาชาด อยู่ในเมืองสุรินทร์
ใบเตยลูกของแม่อีหลาอยากไปเที่ยวงานกาชาดตี
แมนงานสร้างสุรินทร์เดี๋ยวแอบพาลูกสาว
ไปเที่ยวงานกาชาดอย่าลืมเสสื่อเสือแขนยาวมาฝากแม่เด้อ
จ้าแม่จ๋า
อืม มีเป่าบอกกับเขานะเตงเบฟ เดี๋ยวเขาฝ่ามาเด้อเข้าใจบ่ ไปไปเบ้าไปเบ้าหกนาทีเจ็ดนาทีกับเบ้าโหลดไป ไปหลาบไป
ยัง
เห็ดสุบสุซับสะอยู่ในลูกอะไร
ลองเพลงกับบัถึงไหมพ่อ
จะภาษาเอียงดอก
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหนาว
บีพานาหามึงเอ้ย
ยังก็
บีพานา
บียัง
ไปใกล้ๆทางมึงกันนะ
บีหาย
<laughs>
ไปแล้ว
ไปเร็ว
เร็วๆเด้อหอมเป
หอมจันทร์
เออนั่นละ
ไม่ต้องไปมึงอยู่กับน้อง กูไปเอง
ฝ้าวเว้าฝ้าวแล้วกูปวดเงี้ยว
เขาไปถามกัน